โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ประมูลบอกไหมคะ
ผมว่าคนจะซื้อเบาะน้อยจริงๆนะครับเนี่ย
มันไม่มีใครซื้อบอกเลยเหรอคะ
น่าจะไม่มีนะคะยิ่งถ้าอยู่กับผู้หญิงแล้วมันก็จะดูแปลกๆที่จะซื้อนะครับ
ว้ายพี่ลำเด้าตู้ฮะ อย่าบอกนะ ว่า ไม่ได้ เป็นไป
เพราะวันนี้ก็มีสตอรี่ด้วยครับอาจจะไม่เห็นใครก็ได้
ไม่ได้
ไปเจอกันครับ
อืมจะล่มไปในงานนี้
พี่ตี
อุ้ยวิน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
มีพี่หลอดด้วยเหรอ
ครับสวัสดีครับ
ไอโชเฟอร์เนี่ยว่ะ
ใช่ครับ
พี่หลอดอยู่ด้วยเหรอ
สนใจประมูลเบาะหรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยเห็นพี่เลย
อ่าถ้าประมูลเบาะเล่นเป็นเล่นเล่นเป็นเกมทายสี
ไม่เคยเห็นพี่หลอดเลย
หมวกกับม็อกมันไม่หมวกกับม็อกอีกแล้วอ่ะพูดผิดอีกแล้วว่า
ราคาเท่าไหร่ครับอ่าแล้วประมูลราคาเท่าไหร่ครับ
เกลว่าไปเกล
คะตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งบาทค่ะ พี่ให้มากกว่านี้ไหมคะ
คือเราจะได้ทั้งรถทั้งคนซ้อนถูกไหมครับ
เกล
เราจะได้รถอย่างเดียวค่ะ ได้บอกค่ะ ไม่ได้คนซ้อนนะคะ
แล้วถ้าได้คนซ้อนต้องประมูลเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นราคาพิเศษครับต้อง
ราคาพิเศษเลยเหรอครับ
อยากได้คนซ้อนต้องอีกราคานึงค่ะ
นี่มี rate ราคาแนะนำไหมครับพอดี
ตังไหมเอามายืมหน่อย
อะอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไว้เราคุยกับเขาอยู่ไงเออ แล้วมีมีมีสักห้าแสนไหมขอยืมหน่อยจะประมูลบอก
เอามารวมกันดี
เหมือนไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะมึงอะ
แต่ว่าต้องแจ้งก่อนนะคะว่าจะมูลประมูลเบาะรถคันไหนนะคะ
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยเรื่องแบบเนี้ย
เออขอดูพริตตี้ประจำรถแต่ละคันหน่อยได้ไหม
ได้เลย
อ๋อได้ค่ะหาฮานะไปยืนเร็ว
แจ่มนะแจ่มนะ
โอ้โหย โอ้โหยโคตรสวยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับสักครู่นะครับสักครู่
คนคนนี้โพสแบบ
โคตรสวยอ่ะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่รถคันนี้โคตรสวยอ่ะป้ายทะเบียนอะไรวะเนี่ย
ฮะ
เอาเอาเอา
แปลก
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แท็กซี่ใส่ไฟนะครับ
เฮ้ย
เปิดไฟ
เฮ้ย
คันกลางคันกลางคันกลาง
เฮ้ย
คันกลางคันกลาง
เฮ้ยสวยนะสวยนะ โอ้ย
รถใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าคนคนพี่วินพี่วินคนเนี้ย
เบา เบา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 
โอ้ยเย่
ขอโทษครับพี่
อุ้ยแต่ว่าคันคันคันนี้แบบ แบบ
เช่าคันไหนดีคะ
คันนี้แบบพี่สนใจร่วมประมูลด้วยกันไหมคะผม
แต่ไหนพี่พี่ลองแบบว่า present แต่ละคนหน่อยได้ไหมครับผมอยากฟัง present present
สวยสวยสวยอันนี้สวยอันนี้สวย
แบบว่ามีอะไรน่า present ไหมครับ
อ๋อ
present
สรรพคุณเนี้ยใช่ครับสรรพคุณ
มันก็เป็นบ่อค่ะ พี่ก็ต้องลองมานั่งดูว่ามันนิ่มหรือเปล่า
โอ้ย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 มี
ผมผมจะจองไฟฉายนะครับโทษที
อ๋อโอเคครับ
ครับขอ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 โทษจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงโรดี้หมายถึงโค้ดหมายถึงว่าพิตตี้พิตตี้ข้างหลังพิตตี้อ่ะพิตตี้อ่ะ
หมายถึงพวกหนูเหรอคะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้มันประมูลบ่อนะคะพี่
ไอ้นี่หิว
ใช่ค่ะ
เออ
เอา
ขอโทษครับพี่ไม่ใช่ประมูลพวกหนูนะคะ
ใช่ค่ะ ประมูลเบาะรถค่ะ
เขาประมูลบอกไม่ใช่ว่าประมูลพวกเขา
ตรงนี้ดีว่าพวก
ลองลองเบาะเบาะนี้มีลายอะไรบ้างครับอยากรู้เบาะแต่ละเบาะ
นะครับเซตให้อ่า
ครับผม
อ่า
อ่า
ว่าสีดำคันสองคันนี้มันเหมือนกันนะ
ใช่ครับอยู่ตรงนี้
ลอง
เออพี่แต่ว่า
ไหมว่ามันต่างกันตรงไหน
รถรถมอเตอร์ไซค์สองคันนี้ครับต่างกันยังไงครับพี่ชาย
เจ้าของคนละคนคนละคนไง
อ๋อ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าต่างกันยังไงต้องลองประมูลก่อนนะคะ
โอ้โหลองประมูลก่อนด้วย
เอาไงดีว่าพวกเราปรึกษากันดิ
ตอนนี้อยู่ที่
มีเท่าไหร่
หนึ่งแสนหนึ่งบาทนะคะ
เฮ้ยพี่จักบาทก่อนอะ
อุ้ยแล้วทำไม
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ใช้ประโยชน์อีก
เอา
ไอ้หนุ่ม
ตรงไหนเนี่ยพี่
กูโซกูตัง
แต่เขาประมูลเบาะอยู่อะเอาเลย
ครับประมูลเบาะคืออะไรครับ
อ้าวให้ไปไปไปยืนข้างหน้าเลยหนุ่มยืนข้างหน้าเลยให้เขาอธิบายอ่ะยืนข้างหน้าเลยยืนข้างหน้าเลย
สวัสดีครับพี่เอ่อประมูลเบาะคืออะไรครับ
ก็คือเบาะที่พวกหนูนั่งอะค่ะพวกพี่ก็จะได้เบาะไปเลยค่ะ
อ๋อ
เอาเอา มันไปไหนแล้ว
โอ้ยเสียวเสียว
ฮะ
ไม่คือได้แค่เบาะหรือได้รถด้วยครับ อยากรู้
เอาไปทั้งคันเลยไหมล่ะคะ
ทั้งคันเลย
ได้ค่ะ เอาไปทั้งคันเลยได้นะคะ ถ้าใครเป็นผู้ประมูลสูงสุด
หมายถึงว่าตรงทั้งเมืองครับ
หมายถึงว่าคันที่คุณประมูลนะคะหนึ่งในสามคันนี้นะคะ
อ่าใช่ครับ แต่ว่าเป็นของที่อยู่ตรงนี้หรือว่าเป็นของที่รวมทั้งเมืองครับ เพราะว่าคุณจะไปเปิดโชว์รูมตรงไหนอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งเมืองค่ะ ทั้งเมืองบูมอส
ทางเมืองกูสู้ไม่ไหว
แท็กซี่เหตุงานแม่ส่องไฟแม่ส่องไฟส่องไฟ
ขอขอไฟด้วยนะคะ
เดี๋ยวทหารช่วยไหม
เขาบ่มีออร่า
เกลบอกคุณสมบัติของเบาะรถเราไปสิ
คุณสมบัติเหรอคะ เอ่อ รถ เอ่อเบาะรถของเราจะมีกลิ่น ประจำตัวเป็นของตัวเองค่ะ
โอ้
ซึ่งกลิ่นจะเป็นยังไงก็ ก็แตกต่างกันนะคะเบาะแต่ละเบาะ
จริงค่ะ
กลิ่นอันนี้ก็คือกลิ่นอะไรครับ อยากรู้ว่ากลิ่นตัวหรือว่ากลิ่นยังไงครับ
ก็ต้องลองประมูลไปดูค่ะ
โอ้ลองประมูลด้วย
เราหันมาถามจ้าอากาศมันเชื่อเพื่อนจ้าเหรอ
แล้วสองคนนี้ present อยากฟังคนนี้ present บ้างครับ ขอขอคนนี้ฟัง present บ้างได้ไหมครับ
นะ
อ๋อหนูเหรอ
present หน่อยรถน่ะ
present ล้น พี่ต้องลองดูค่ะ
โอเคครับ
สั้นๆได้ใจความ
แต่ถ้าคุณสนใจรถคันของเจน รถคันของเจนมีสโลแกนด้วยนะคะ
อ่าอยาก
ไหนว่ามา
ไหนว่ามาครับ
ยกล้ออาจจะไม่ปลอดภัย แต่ถ้ายกใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อ่ะฮะ
ฮะ
หัวเราะเฉย
อ๋อ
มีให้มึงได้แค่เก้าหมื่นเพื่อน
ให้คุณมาเบิร์เลย เอาเลย
เอา
เอา
อ่า
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อันนี้คือเห็นตังค์ในบัญชีแล้วรับไม่ได้
โอ้โห รู้ว่าเขามีออร่า ไม่ต้องสลบอย่างนี้ก็ได้ รู้ว่าเขาสวย โอ้โห
ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ โสดด้วยค่ะ
ไปเขา
แบบอาจจะสลบออร่า
หมายถึงรถค่ะ รถโสด
โอ้ครับ
แต่คนก็โสดค่ะ
อุ๊ย
โสดทั้งคนทั้งรถเลยค่ะ
โอ้ย
ก็ ก็ถ้าไม่ติดว่าแบบว่าจะต้องเป็นหน้าสามเอ็ดผู้ชายก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ห้าเลยอะตกใจเลยวะ
ไม่มีอะไร
อ๋อ
แล้วตกลงสนใจรถคันไหนเหรอคะ
ก็สนใจ พี่สนใจรถคันไหนพี่ พี่วิน
ตัดสินใจได้บ่ครับเส้นกลางเหรอครับ
พี่วิน พี่วินสนสนใจรถคันไหนครับ
นิ้วกลาง เส้กลางเหรอ
พี่วิน
อันผมผมมีหน้าที่ครับมาให้กับซองไฟครับ
อ้าวพี่สนใจคันไหนอ่ะพี่ลองข้อมูลเลย ผมช่วย
สนใจคันไหนคะ
เนี่ยพี่วินเขาบอกอยู่เนี่ยสนใจคันไหนพี่วินเอาเลย
ผมมีหน้าที่ขับรถให้กับซองไฟซื่อๆครับ
เอาก็เขาถามว่า
ครับจังซี่ครับผมมีตังค์
คนจ่ายตังค์มาละ
อ๋อโอเค
จะได้คันที่ชอบแล้วล่ะ
ครับ
อ่า
แล้วพี่ผมฟ้าชอบคันไหนล่ะคะ
ดีนะผมสูงผมหัวน้ำเงิน
อ่าคุณนั่นแหละ
อ๋อ
ชอบคันไหนคะ
เออคันไหนโสดนะครับ
โสดทุกคันค่ะ
ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะมึงเนี่ย
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่ารถ
อ๋อ
รถโสดมันก็ดีไงมันถึงว่าก็ขับคนเดียวชิลดีไง
อ๋อ
เวลา
โอเคโอเคโอเคอ๋อโอเค
ตัดสินใจไม่ค่อยได้ครับพอดีแบบว่ารถมันมันสวยทุกคันเลยครับ
ระดับนี้ต้องเลือกอ่ะมึงก็เหมาไปเลยยากอะไร
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องพูด
เนี่ย
ใช่ค่ะ รถมันยกล้อได้ด้วยนะคะ แต่ถ้ายกล้อแล้วมันเอายกกระเป๋าตังค์ให้เรามันจ้าบกว่านะ
โอ้โห
คันละแสนเนี่ย
คันละแส
สามคันสามแสนเนี่ยมึงได้เหมาเลยเนี่ย
ไม่ประเด็นคือถ้าคันคนอื่นให้คันละสามล้านนะ
มึงก็ต่อไปดิหกล้าน
แต่เราเสียเงินฟรีนะ
ไม่ฟรีอย่างน้อยก็ให้เขาไปทำอย่างอื่นไง ฉลาดหน่อยดีน้อง
ไม่แล้วคือ
มาจริงๆอาจจะไม่ใช่รถก็ได้นะครับอาจจะเป็นการเอาใจสาวตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ ไม่ใช่แล้วคืออยู่ด้วยกันคือไม่มีใครช่วยเลย พี่
หืม
เปล่าเปล่า
เดี๋ยวพี่เล่า
แต่ว่าครับเส้นจังเหรอครับ
อืม อืม
นิ้วหน้าเส้นจังเหรอครับ
อืม
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ชายนั่นเกิน
เคลียร์เฮีย
อ๋อ
บ้า
พอดีเออขอโทษนะครับพอดีเพื่อนผมมีแฟนแล้วครับตอนจริงๆเพื่อนผมอยากได้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปบอกตอนไหนว่ากูอยากได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมไม่เข้าใจมัน
อุ้ยสวัสดีค่ะพี่สูนน้ำคะสนใจประมูลบ่อรถไหมคะ
พี่คุณเราหลบเลย
แต่ชิน
จวิทจวิทจวิท
แต่ชินว่า
จวิท
ใช่เหรอครับ
เร็ว
ไหนว่า
เร็วๆเอาคัน
ไหนว่าประมูลสาวครับ
สนใจประมูลบ่อรถไหมคะ
จวิทเร็วจวิท
แต่ชินว่าเสียงคุณคุณแม่แต่ชิน
เสียงคุณคุณครับ
สนใจบ่อไหนดีคะ มาดูก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ประมูลไม่เป็นไรค่ะ
จวิทยังไงเพื่อนเร็ว
อันนี้ประมูลอะไรเนี่ย
ประมูลบ่อรถ
ประมูลบ่อรถไงคะ
ประมูลบ่อรถอุ้ยเสียงคุณคุณนะครับ ประมูลบ่อรถเขาไม่ได้ประมูล
ลุงคู่แข่งลุงมาลุง
มีมีขอบทองไหมครับ มีล้อขอบทองไหมครับ
มีมีล้อแบบขอบสิบเจ็ดไหมครับ
อันนี้เขาประมูลบ่อค่ะไม่ได้ประมูลล้อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ประมูลเบาะที่นั่งนะคะ
ไหนไหนจวิทชอบคันไหนจวิทชอบคันไหน
เออ อันนี้ประมูลให้พี่บินเหรอครับ หรือว่าประมูลให้
ประมูลให้พวกหนูค่ะ
ผมเป็นแค่คนขับครับ
อะไรนะครับผมเป็นแค่คนขับเหรอครับ
มีหน้าที่แค่ขับมาส่งกับส่องไฟครับ
ใช่ ครับ ให้สาวสวยๆซ้อนนะครับกินยังติดทนนานเอ่อ
เหมือนคิว
คืออะไรอะ
มากเลยอ่ะ
สนใจประมูลไหมคะ
ใช่หมายถึงว่าแล้วแล้ว
แล้วแล้วคันไหนตอนนี้ตอนนี้คันไหนไอ้บอร์ดไหนแพงสุดละครับ ตอนนี้ประมูล
บ่อเจนค่ะ เพราะมีคนประมูลไปแล้วแสนหนึ่ง
ใช่เหรอครับ
จาวิทสู้ไม่สู้จาวิท
ผม
ไอจาวิทไอ
ผมประมูลล้านหนึ่งอะครับ ได้ไหมครับ
มีบ่อปาดเอกนาทองไหมครับ มีบ่อปาดเอกนาทองไหมครับ
มีปอมีบอร์ดดีอไหมครับ ผมชอบแบบ
เก็บไว้จ่ายเงินแก๊งไหม
โอ้โห
เรียบร้อย
หักหน้าไปป่ะครับตาเฟย
อันนี้แซวเสียด้วยครับ
แล้วคุณจะประมูลคันไหนล่ะคะเบาะน่ะ
อ่ะแต่ชินแต่ชินคุณว่าคันไหนสวย
นะคะ
คันไหนล้อโยโกครับ
คืออะไรคะโดดูดูไม่เข้าใจค่ะ
เบิ่งล้อก็รู้แล้วครับขั้นไหนดี
แล้วคันไหนดีครับผม มีแนะนำบ่ครับ
มันมีขั้นเดียวด้วยครับ
เข้ามาดูได้ค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใจดีนะคะ
จ้าไปดี
มาดูใกล้ๆก็ได้นะคะ
จ้าไปดี
น้องน้องผมฝากถามครับ มีคันไหนแคมป์เพลงสุพรรณไหมครับ
ฮะอะไรวะ
ใครหลุดคำมาครับผม
อ๋อขอโทษครับ พอดีล่มรั่วครับล่มรั่ว
ว่าเป็นยังครับ
เวลาประมูลใกล้หมดแล้วนะคะ ใครจะประมูลก็ต้องรีบตัดสินใจเนาะเกลเนาะ
ใช่ค่ะ เวลา
ใช่ค่ะ เพราะเราจะ on tour ต่อแล้วนะคะ
จาวิทอย่าลีลา
เดี๋ยวจะขยับขยื่นไปตรงอื่นแล้วนะคะ
อืม
เหลืออีกห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปประมูลที่อื่นแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เอายังไงดีคะ
เขากำลังปรึกษาหารือกันอยู่เหมือนถึงทางด้าน
อ๋อกำลังปรึกษาหารือแล้วไม่มาดูบอร์ดหน่อยเหรอคะ
ต้องประมูลนะทำคะแนนนะผมว่า
จริงนะคุณ
เออ
คุณต้องทำคะแนนนะคุณจาวิส
จริงนะครับ ผมว่าถูกนะ
เขากำลังทำข้อตกลงกันอยู่
ทำคะแนนหน่อยทำคะแนนหน่อยจริงนะทำคะแนนหน่อย
จริงนะครับคุณจาวิส
เออจาวิส
ลุง
ครับ
ลุง
ครับ
สิบเอ็มลุงอ่ะ
จาวิสถามนี่คะแนนร้อยโยโก
ฮะ
เออ
โอ้โห
โดนดิโดนดิ
ไอ้โง่ไอ้โง่
เรานับเวลาถอยหลังดีไหมคะเกล
โอ้ชื่อเหมือนพวก เอ ไอ อ่ะ
ตอนนี้เหลือสี่นาทีแล้วค่ะพี่เจน
จาวิส
โอ้ยแย่จังเลยนะคะ ใกล้แล้วด้วยดิคะเนี่ย ใครอยากจะประมูลก็ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าช้าก็จะไปที่อื่นแล้วค่ะ
อันอันนี้อันนี้ต้องไปถามกระเป๋าคุณเจนนะครับ
เอ้ยทำคะแนนหน่อย
อันนี้ อันบ่บ่ได้ครับ
บ่ได้ครับบ่ได้ครับ
ทรงครับ แล้วก็ซองไฟ
เร็วจาวิทจะเหลือ
คะแนนหน่อยครับจาวี
สามนาที เร็วเร็วเร็ว
นี่ครับ
มัดมือชกจัดอะ มัดมือชกจัดอะ
คุณเอาเลย คุณไปเอาเลย คุณอะคุณอะ
พอดีมีพี่ผมจะประมูลนะครับ
พี่เป็ดปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อขอโทษครับ
ใครจะประมูลคะ
นี่ครับนี่ครับคนนี้ครับนี่นี่
นี่ครับคุณจาวีดครับจาวีด
คุณ จาวิส
ประมูลคันไหนคะสามคันเลยไหมคะ
พี่บอกเขาพี่บอกเขาเลยพี่
จาวีดบอกเขาเลยครับจาวีด
คันเดียวได้ไหมครับคันเดียว
คันไหนคะ
คันตรงหน้าครับ
มีคนเลือกคันกลางเว้ยฮะ
คุณจะประมูลที่เท่าไหร่คะ แต่ก่อนหน้านี้คุณแม็กเขาประมูลไปแล้วนะคะหนึ่งแสน
คุณสู้ไหวไหมครับ คุณจาวีด
ได้ไหวครับผม ผมไม่บอกจำนวนได้ไหมครับ
ไม่บอกจำนวนต้องบอกสิคะ
ค่ะ เขาจะได้แข่งถูก
งั้นผมประมูลล้านหนึ่งเลยครับ
อุ้ย
สวยเพื่อนสวยทำดี
พี่เจ
จาวีด
คะมีคน
สิบเท่านะ
หนึ่งสองล้านค่ะตอนนี้
เอาเหรอคะ
บอกพี่เจนมีสองล้านแล้วค่ะ
ไหนครับไหนใครสองล้านครับ มีไหมครับตรงนี้
จาวีดคุณสู้ไหวหรือเปล่า
มีมีใครสองล้านไหมครับ
จาวิสยังไงคุณจาวิส
สองล้านหรือเปล่าครับ
มี
อย่านะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะมีสองล้านค่ะ
โอ้โหสองล้านแล้วผมไม่ยอมนะ
พอดีทาง ทำการ
ผมไม่ยอม
เอ่อไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ค่ะ ทางบ้านเขาประมูลมาค่ะ
จากเท่าไหร่
คนไหน
คนประมูลชื่ออะไรเหรอคะเกล
เขาชื่อเออเขาขอไม่ระบุชื่อนะคะพี่เจน
จาวีดคุณบอกไปเลยคุณ
อ๋อเหรอคะแต่ว่า
มีหลายล้านอะจาวีด
ตามกฎประมูลต้องบอกชื่อนะคะ คนที่ประมูลคนนั้นเขาชื่ออะไรเหรอคะ
ดูครับเผื่อเขาประมูลได้เล่นหรือเปล่า
เขาบอกว่า เขาขอเป็นคนในความลับค่ะ
อ๋อ คนในความลับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณจาวีดคุณมีหลายล้านอ่ะ
จริงนะคุณจาวิส
แค่หัวก็หนึ่งล้านแล้ว
โอเคค่ะ ตอนนี้อยู่ที่คนในความลับนะคะสองล้านค่ะ
สามล้านครับ
อุ้ยสามล้านนะ
สวยจ้า
ลุงอยู่ปะเนี่ยลุง
อุ้ย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
จาวิสมีเงินเยอะนะครับอย่างนี้
มีมีใครจะต่อไหมครับสามล้าน
พี่เจนคะเขาสู้มาค่ะเป็นสามล้านห้าค่ะ
อุ้ยคุณจาวิสยังไงครับสามล้านห้าครับ
เอ้ยพี่ไปสตาร์ทรถเลยก็ได้นะพี่กลับเถอะ
เอาสามเนี่ยคุณมีสามสิบล้านคุณสู้ต่อเลย สู้เลยครับ คุณจาวิส
ผมสามล้านหกครับสามล้านหก
ไม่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 
พี่เจนคะเขาสู้มาสี่ล้านค่ะพี่เจน
อุ้ยเอาไงครับ คุณจาวิสมาตรงนี้แล้วเสียไม่ได้นะครับ คุณจาวิสใช่ไหมครับคุณบัวลอย
ที่เหลือเวลากี่นาทีครับ
เรื่อยๆค่ะ ถ้ามีคนประมูล
จาวิสยังไงครับจาวิส
คุณจาวิสได้ทวิต สี่จุดสอง นะครับ ตอนนี้คุณยังสู้ไหวหรือเปล่า
ใครว่า สี่จุดสอง
ผม สี่จุดสาม ครับ
เฮ้ย
ไหนอะคะ สี่จุดสอง
นั่นนะครับในทวิตครับ สี่จุดสี่ ครับตอนนี้
โอ้ย สี่จุดสี่ แล้ว
แล้ว
ใครอะ
เขาไป สี่จุดสี่ เลยเหรอคะเนี่ยว้าว
คุณจาวิทคุณไหวหรือเปล่าครับ
จริงไหมครับจริงครับคุณจาวิสใช่ครับพี่ใช่
สี่จุดห้า
เสเฟยครับนั่นเสเฟยครับชื่อเสเฟย
สี่จุดห้า นะคะมีใครจะ
สี่จุดห้าแล้วนะจาวิส
ของผมครับของผมของผม
โอ้ย
ยอมครับ
อุ้ยเขายอมแล้วนะเขายอมแล้วนะ
นั้น
จาวิสยังไงครับ
ผ่อนจ่ายไหมครับคุณจาวิส
จ่าย
มีมีปักตะกร้าไหมครับพี่ผ่อนพี่ผมจะผ่อนจ่ายครับ
ไม่มีปักตะกร้าค่ะใส่สดงดเชื่อเบื่อทวง
ผมจ่ายได้อยู่แล้วครับ
นี่
มีมีใครจะเอาอีกไหมครับ
โอ้ยพี่ผมครับพี่ผมครับพี่ผม
สวยจานลั่นไป
เอาตัวขัดดอกได้นะครับโอ้โห
โอเคค่ะ
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ปิดประมูลค่ะที่คุณจาวิทนะคะ สี่จุดห้า เอ็ม ค่ะ
สวยตาสวย
เย่เย่
เย่
จ่ายเลยนะคะจ่ายเลยค่ะ
จ่ายเลยนะจ่ายเลยจ่ายเลยจ่ายเลย
แล้ว
เฮ้ย
ยังโหดว่ะจ้า
สองสามสามสี่ค่ะ โอเคค่ะเกลตังเข้าแล้วค่ะ
โอเคค่ะบอร์ดตรงกลางหมดแล้วนะคะ
เออเหลือเหลือเหลือเท่าไหร่ครับจาวิท
อะไรนะครับผมเหลืออีกสี่สิบกว่าล้านนะครับไปเลยครับ
โอ้ย
เอา
โอ้ย
แล้วไม่คุณไม่มาดูเบาะหรอ
เออไปดูเบาะก่อนครับไปดูเบาะครับคุณจาไปดูรถก่อน
มีกิ๊บกุญแจรถด้วยไหมครับอันนี้
ได้นะคะเอาไหมคะแป๊บนึงนะ
คันละเท่าไหร่นะครับ
ให้กันยังไงคะ
คันละเท่าไหร่
คันนี้คันเท่าไหร่ครับสี่ล้านห้าครับ
คันนี้จบที่เท่าไหร่ครับ
สี่ล้าน
แต่งเต็มไหมครับคันนี้แต่งเต็มไหมอ่ะ
สี่ล้าน
ไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะ
โอ้
เดิมเดิมด้วย
จริงนะจะจาได้มือหนึ่งเลยนะเดิมเดิมเดิมโรงงานเลยนะ
มันมันให้กัน
คันรถคันสองหมื่นประมาณประมูลได้สี่ล้าน
คุณไม่ดูเลยเหรอคะคุณประมูลไปไม่ดูอะไรเลยเหรอ
ผมเก็บเอาไว้เก็บที่โรงรถครับ
โอ้โห
เก็บไว้ทำไมคะ
คือมีตังค์แล้วปล่อยโสเลยว่างั้น
เก็บไว้ดูครับ
คุณเป็นโรคจิตบอกกันอย่าเก็บเบาะไว้ดู
โอ้โหคุณเป็นโรคจิตครับเก็บไว้ บอกไปดูเนี่ยครับ
จะจาจะจาพูดไปครับ
สี่จุดห้า
ไม่ใช่ครับก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ไปทำอะไรครับผมก็ทิ้งๆว่างๆครับ
โอ้โห ลองดมดูกลิ่นเบาะไหมครับ
อ่า
เบาะใหม่หรือเปล่า
จริงนะจริงนะพี่มันได้กลิ่นแบบของใหม่มันจะอันนี้นะพี่
กลิ่นมือหนึ่งปะครับเนี่ย
ใช่ใช่
รีบดมรีบไปจ้าเพื่อนมีประชุม
จริงครับพี่ตา
ครับขอกุญแจรถได้ครับ
จ้าบนรถเขาพูดว่ามึงจะเลียบ่ออ่ะไอ้ทุเรศเด้อ
โอ้คุณลูกค้าจะเรียก
ได้หรือยังคะรถน่ะ
ได้แล้วครับผม
ลองกดล็อกก่อนไหมคะเผื่อมันไม่ได้เอาเชิญรับรถไปได้เลยนะคะ
ครับผมขอทราบชื่อ
คันละสองหมื่นในร้านค้าเอามาขายสี่จุดห้าเอ็ม
ครับว่ามีลูกค้าที่ซื้อ
มันมีที่ไหนอะรถคันเนี้ย limited
ไม่คือ มีเบอร์อยู่กันอยู่แล้ว
คันเดียวในบูมอสเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับคุณเจนครับเดี๋ยวผมขับคันนี้กลับบ้านครับ
อันนี้เสีย
เดียวในประเทศ
ไม่มีซ้อนท้ายเหรอครับได้แต่รถเหรอ
มีซ้อนท้ายครับมีซ้อนท้ายไหมครับ
จาวิ
มีมีซ้อนท้ายไหมครับ
มีซ้อนท้ายครับเบาะต้องสี่ล้านห้า
แต่คันนั้นนะรู้ป่ะ
ประมูลเบาะนี้ครับประมูลเบาะ
ประมูลบอกค่ะไม่ได้ประมูลคนค่ะ
ก็ไม่มีของแถม
มันก็ต้องมีไปส่งหรือเปล่าครับ
ไปส่งรถที่ที่แลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้หรอ
ครับไปส่งรถที่แลนด์กับมือได้ไหมครับ
เป็น service น้อยๆอะไรแบบนี้ก็คิด
ไม่
อ๋อไปส่งรถได้ค่ะเดี๋ยวเจนขับคันนี้ให้ได้นะคะแต่ว่าคุณนั่งคันนู้นไปนะ เจอแลชมพูค่ะ
โอ้
จ้า
ไป
เจ็บแพ้ใจเนาะ
กูนั่งร้องไห้
นี่ครับพี่จาคนไปส่งสองคนนี้ใช่ไหมครับพี่
ไปเลยครับบินไปไกลๆเลยครับไป
เอาเอาผมผมมาที่จะใช่ครับ
จ้าพูดจาอย่างนั้นวะ
ครับพิตตี้ทั้งหลาย
ขึ้นรถครับ
อ๋อพิตตี้
กระเป๋าตังกูน่าจะตังหมดไปกับคันกลางแล้วอะเดีย
อันนี้คุณจะประมูลต่อแล้วครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จะประมูลไหมคะ
ขึ้นรถครับ
ไปไว้เจอกันครับพิตตี้ทั้งสองทั้งสองคน
เจอกันค่ะ
ครับ
กระเป๋าอะไรครับ
คุณยังจะจ่ายอีกเหรอคะขับไปเองไม่ง่ายกว่าเหรอคะ
หยอกเล่นครับ
อ๋อหยอกเล่นคือจะขับไปเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้องผมมันใช่ครับ
อันตรายครับอันตรายครับ
ใช่ใช่มันอันตรายครับ
ขับไม่ค่อยแข็งครับมอไซค์
สองสามสามสี่ค่ะ
จริงนะเหมือนสุภาษิตเขาพูดไว้
โอเคค่ะ ตังเข้าแล้วขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อ่าไปส่งส่งพี่
ไปส่งดีครับอืม
โอ้ปลอดภัย
เอาดูไว้โดนทอนหมดเลยเหรอ
แล้วค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยขับขี่โดยสวัสดิภาพค่ะ
ครับผม